นะ
สวัสดีครับผมน้ำพุ ศิษย์อาจารย์กอบครับผม
<laughs> ไปนี่ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาก็3 อาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่ที่เมืองกาญครับผม
ที่เดิมเลยแล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมอยู่นั่นตอนนี้
ครับผม มีอย่างน้องธีรพงศ์ครับอย่างคุณหานอย่างนี้ครับ
ก็เพื่อพี่ๆในค่ายเยอะเนาะตอนนี้ผู้อายุ
ใช่ครับ 21แล้วครับ
สูงเท่าไหร่
162ครับผม
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
51ครับผม
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับผม
วันนี้จะต้องมาเจอคู่ปรับเก่าอีกแล้วบางไฟโก้
ใช่ครับ ครับผม
ล่าสุดไปต่อยที่ชลบุรีมาวันนั้นเป็นไง
ใช่ครับ ก็มีเสียวยกสุดท้ายครับผม
ก็จะได้ชนะคะแนนเข้ามาเนาะเขามวยสไตล์อะไร
ใช่ครับ ก็มวยฝีมือเนี่ยนะครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกันใหม่
ใช่ครับ
คิดวันนี้ย้ำชัยนะได้ไหม
น่าจะย้ำนะครับผม
แต่ประมาทไม่ได้นะ
ใช่ครับ
ก็ไหวเดิมวันนี้ 105 เมื่อเช้าสอบหนักยัง
105เหมือนเดิมครับ ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมา เกินนิดหน่อยครับ
ถ้าเกินก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสาย
ใช่ครับผม
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็100ครับผม
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมย้ำชัยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณ3 โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเราหลักตอนนี้
หลักร้อยครับ
คนจังหวัด
คุณอยู่ศรีสะเกษครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์ด้วยนะครับผม
วันนี้เต็มที่นะ
ครับผม
โชคดีครับ
ครับ
ไปครับ